สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เช้านี้กับบรรยากาศที่บ้านสวนนะคะ วันนี้ท่าทางแล้วแดดจะร้อนมากเลยนะคะ เพราะว่านี่ขนาดยังเช้าอยู่นะ ดูแสงอาทิตย์ขึ้นทำงานเร็วมากเลยนะคะ แสงจ้าเลย ตอนนี้บ้านสวนอาจจะยังไม่เรียบร้อยไม่เข้าที่อะไรๆอาจจะมองดูเกะกะนะคะ เพราะว่าเขายังก่อสร้างกำแพงกันดินไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปงานกำแพงกันดินของบ้านสวนกันนะคะ ว่าเขาทำไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้เราก็จะมีคานดินคาน ตอนนี้ก็เหลือ เดี๋ยวเขาก็คงจะฉาบต่อหรือเปล่าวันนี้หรือไม่ก็